อันนี้มาทำอะไรเปลี่ยนแม็กเหรอ เปลี่ยนแม็กไหนลูก อันไหน
โอ้โหนี่ก็สวยเลยชอบดีนะนะเหมือนกันไหม
แม่มันดู เอาไหน
รถของพัง
ทางที่ไหนเขามาซ่อมเอ้ยเขามาเปลี่ยน
อันนี้
อันไหน เอาไหน
วันนี้
อันนี้เหรอลูก
โปรเจกต์ดีดีกว่านะ
นี่
คลาสสิกดีว่ะ
นี่
อันไหนลูก กี่บาทเนี่ย แพงป่ะ
นี่
หืม อันไหนลูก
ต้นชอบสีทองเลย สีทองน้ำตาลน้ำตาลนะลง
สรุปว่าเอาไหน ชี้เร็ว หืม อันไหนครับ
นี่ค่ะ
ไหน โอ้โห อันนี้เหรอ
รถ
หืม
รถ